เรื่อง มรรควิถีหนทางดับทุกข์ตอนที่สอง ถ้าหากได้อบรมจิตดังกล่าวมาแล้วในตอนที่หนึ่ง ยังไม่ปรากฏผลอะไร พึงตั้งสติมั่นสำรวมอยู่ในนิมิตอันใดอันหนึ่ง ให้เป็นเป้าหมายของจิต เช่นเพ่งดูอาการของกายนี้ มีเพ่งดูกระดูกหรืออวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งในภายในกายนี้ โดยให้เห็นเป็นของปฏิกูลเป็นต้น หรือจะเพ่งดูเฉพาะแต่จิตอย่างเดียวก็ได้ เพราะจิตนั้นเป็นของไม่เห็นด้วยตา ถ้าหากไม่ไปเพ่งดูในจุดใดจุดหนึ่งแล้ว ก็จะไม่รู้ว่าจิตอยู่หรือไม่อยู่ จิตนั้นลักษณะเหมือนกับลม ลมนั้นถ้าไม่สัมผัสสิ่งต่างๆก็จะไม่รู้เลยว่าลมมีหรือไม่มี จิตก็เช่นเดียวกันผู้ที่อบรมใหม่ถ้าไม่มีเป้าหมายของจิต ก็จะจับตัวจิตแท้ไม่ได้ แต่เป้าหมายคือนิมิตนั้น ขออย่าให้เป็นของภายนอกไปจากกายนี้ จงให้เป็นเป้าหมายคือนิมิตที่มีอยู่ในกายนี้ดังกล่าวแล้ว และเมื่อจะเพ่งจงเพ่งเอาเฉพาะอย่างเดียวที่เห็นว่าเหมาะแก่นิสัยของตัวเรา อย่าละโมบเอาอย่างโน้นบ้างเอาอย่างนี้บ้าง การเพ่งให้พิจารณาตามแนวแห่งสติปัฏฐาน คือแยกแยะอาการออกจนให้เห็นเป็นแต่สักว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวตนของเรา การเพ่งพิจารณาที่จะเห็นได้ดังที่ว่ามานี้ ทำได้สองอย่างคือ อย่างที่หนึ่งเมื่อเพ่งพิจารณาอยู่เฉพาะในจุดเป้าหมายนั้น อย่าไปคำนึงว่าเป้าหมายนั้นเป็นอะไรและใครเป็นผู้เพ่งดู จงให้มีแต่ผู้รู้กับการเพ่งดูเท่านั้น ไม่ให้มีความสำคัญมั่นหมายในอันใดทั้งหมด แล้วจะมีแต่สิ่งอันหนึ่งซึ่งมีอาการให้รู้สึกว่าเป็นอารมณ์ ติดอยู่กับเป้าหมายเท่านั้น อย่างที่สอง เมื่อเพ่งพิจารณาอยู่เฉพาะในจุดเป้าหมายนั้น ขณะเดียวกันก็ให้ทำความรู้เท่าทันว่า นั่นเป็นเป้าหมายของจิตนั่นเป็นจิตผู้พิจารณา นั่นเป็นสติผู้ระลึกตามนั่นเป็นปัญญาผู้รู้ตามเป็นจริงในสิ่งนั้นๆอาการทั้งสองอย่างนี้ใช้ได้เหมือนกัน แต่อย่างที่หนึ่งเหมาะสำหรับผู้มีปัญญาน้อยและฝึกหัดขั้นแรกส่วนอย่างที่สองเหมาะสำหรับผู้ที่มีเชาวน์ปัญญาดีและชำนาญแล้ว ทั้งสองอย่างนี้ถ้าผู้มาฝึกหัดอบรมอาศัยความไม่ประมาทแล้ว ก็จะได้รับผลอย่างเดียวกันคือทำให้ได้สมาธิและปัญญานั่นเอง การอบรมจิตตามที่ได้แสดงมาแล้วนั้น จะโดยวิธีใดก็ตาม ขออย่าได้ลังเลใจว่าจะได้สมาธิและปัญญาหรือไม่ และให้ถอนความอยากตามคำข่าวเขาบอกเล่ากันมาต่างๆนานานั้นออกเสีย แล้วทำให้ถูกตามแนวดังที่กล่าวมาแล้วนั้นก็พอ ในขณะเดียวกัน ก็ให้สังเกตแนวทางที่เราได้ฝึกอบรมมานั้นว่า เราได้ยกอุบายและจิตขึ้นมาพิจารณาอย่างไร ประคองสติไว้อย่างไร จิตของเราจึงได้เป็นอย่างนั้น ถ้าหากทำอยู่อย่างนั้นแล้ว จิตของเราปลอดโปร่งดี จงทำให้ได้เสมอๆให้ชำนาญเข้าไว้ แต่ถ้าไม่เป็นอย่างนั้นคือตรงกันข้ามแล้วก็ให้ใช้ความสังเกตดังกล่าวมาแล้วนั้นแล้วก็ให้รีบแก้ไขใหม่เสียทันที การสังเกตวิธีฝึกหัดจิตดังกล่าวมานี้ บางคนอาจจะสังเกตได้ไปพร้อมกันกับขณะจิตที่กำลังเป็นไปอยู่ก็ได้ แต่บางคนมาสังเกตเอาได้ตอนเมื่อจิตถอนออกมาแล้วตั้งอยู่ทั้งสองอย่างนี้ใช้ได้เหมือนกัน อาการย่อมเป็นไปตามเชาวปัญญาของแต่ละบุคคล แต่ถ้าไม่ใช้ความสังเกตเสียเลยเนี่ย การฝึกหัดจิตก็จะเป็นไปได้ยาก ถึงเป็นไปได้แล้วก็ยากที่จะรักษาให้ถาวรเอาไว้ได้ ในขณะที่เรากำลังฝึกหัดจิตอยู่นั้นอาจมีสิ่งอันหนึ่งซึ่งเป็นของแปลกและน่าอัศจรรย์เกิดขึ้นได้อีกด้วย โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเป็นอย่างนั้นแต่มันเป็นไปได้ สิ่งนั้นก็คือจิตจะถอนเสียจากอารมณ์ภายนอกแล้วมารวมเข้าเป็นก้อนอันหนึ่งอันเดียวกันปล่อยวางสัญญาความจำและความยึดถือในสิ่งต่างๆที่ผ่านมาแล้วในอดีตหรืออนาคต จะมีปรากฏอยู่แต่ผู้รู้ ซึ่งเป็นคู่กันกับอารมณ์อันหนึ่งอยู่ในปัจจุบันเท่านั้น และเป็นของที่ไม่ใช่อยู่ภายนอกและภายใน แต่เป็นสภาพที่มีเครื่องหมายเฉพาะจิตต่างหาก คล้ายๆกับเป็นการปฏิวัติเสียทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง คือจิตเข้าสู่ภวังค์แล้วในขณะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นเรื่องของจิตโดยเฉพาะแต่ผู้เดียว ถึงแม้ชีพอันนี้จะยังเป็นไปอยู่ก็ตาม เมื่อจิตเข้าถึงชั้นนี้แล้ว จิตจะปล่อยวางความยึดถือกายนี้ทั้งหมด แล้วเข้าไปเสวยอารมณ์ของตนด้วยตนเองอยู่ต่างหาก ที่เรียกกันว่าภพจิต ภพจิตนี้ยังมีขันธ์ห้าอันละเอียดภายในครบบริบูรณ์อยู่ ฉะนั้นจิตในชั้นนี้จึงยังมีภพมีชาติทำให้ก่อเกิดต่อไปได้อีก ลักษณะอาการอย่างที่ว่ามานี้คล้ายคนนอนหลับและฝันไป ฉะนั้นเรื่องของจิตเข้าภวังค์อันเกิดจากการฝึกหัดดังกล่าวนี้ จะมีอาการต่างกันอยู่บ้างก็ตรงที่มีสติมากน้อยกว่ากันเท่านั้น ผู้ที่มีสติมีเชาวปัญญาดีเมื่อเกิดขึ้นใหม่ๆก็มีสติรู้ตัวอยู่ว่าเราเป็นอะไรเห็นอะไร ไม่ตื่นตกใจ ถ้าผู้มีสติน้อยมักจะหลงเชื่อง่าย จะเหมือนคนนอนหลับแล้วฝันไป เมื่อรู้สึกตัวขึ้นมาอาจตกใจก็เป็นได้ หรือหลงเชื่อในนิมิตนั้นๆ แต่เมื่อฝึกหัดอบรมให้เป็นบ่อยๆจนชำนาญแล้วเนี่ยสติจะดีขึ้นอาการเหล่านั้นก็จะหายไป แล้วจะค่อยๆเกิดปัญญาพิจารณาเหตุปัจจัยในธรรมะนั้นๆ ให้รู้แจ้งเห็นสภาพธรรม ตามความเป็นจริงได้อย่างไร ลักษณะอาการดังที่อธิบายมาแล้วนั้นถึงแม้จะไม่ทำให้เกิดปัญญาฉลาดคิดค้นในเหตุผลอะไรให้กว้างขวางก็ตาม แต่เป็นบุพภาคเบื้องต้นของการฝึกหัดอบรมจิตเป็นเครื่องระงับนิวรณ์ห้าได้ และให้เกิดความสงบสุขในปัจจุบันด้วย ถ้าหากว่าการฝึกหัดอบรมนั้นได้ถูกต้องแล้วไม่เสื่อม ยังจะเป็นไปเพื่อสุคติในสัมปรายภพเบื้องหน้า โดยควรแก่ฐานะของตนของตนอีกด้วย อันหนึ่งภาพและนิมิตต่างๆที่จะเกิดขึ้นก็มักจะเกิดขึ้นในระหว่างขณะจิตที่กล่าวมานี้แหละ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเมื่อจิตเข้าถึงขั้นนั้นแล้ว จะต้องมีภาพและนิมิตเกิดขึ้นทุกครั้งหรือทุกคนไป บางคนบางครั้งก็เกิดบางคนบางครั้งก็ไม่เกิด เรื่องนี้แล้วแต่บุคคลและเหตุการณ์อีกเหมือนกันแท้จริงภาพและนิมิตที่เกิดในภาวนานั้นถ้าจะว่าเป็นของดีก็ดีเฉพาะผู้มีสติฉลาดในภาพนิมิต เห็นแล้วไม่หลงเข้าไปยึดเอาภาพนิมิตนั้นมาเป็นตนเป็นของของตนจริงๆจังๆเห็นภาพนิมิตเป็นแต่สักว่าภาพนิมิตเท่านั้น พอเป็นเครื่องใช้เครื่องอยู่เท่านั้นเองแล้วก็ปล่อยวางเสีย ถ้าเป็นผู้ไม่ฉลาดสติไม่ค่อยดีทั้งเป็นคนศรัทธาจริตอีกด้วยแล้วเนี่ย เมื่อภาพนิมิตเกิดขึ้นแล้วก็จะมีความตื่นเต้นมากอาจหลงลืมตัวจนกลายเป็นคนวิกลจริตไปก็เป็นได้เพราะเข้าใจว่าภาพนิมิตนั้นเป็นของจริงของจังไป เรื่องแก้ภาพนิมิตจะได้นำไปอธิบายในตอนข้างหน้าต่อๆไป นอกจากนี้แล้วการเห็นของผู้ฝึกหัดจิต มาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ย มักจะมีหัวรุนแรงด้วยอำนาจพลังงานของจิตคือเมื่อคิดอย่างไรแล้วมักจะเห็นไปหน้าเดียว ไม่ยอมเชื่อคนอื่นง่ายๆ เพราะถือว่าความเห็นของตนนั้นเหตุผลควรเชื่อได้ ทั้งๆที่ความเห็นอันนั้นเป็นความเห็นเข้าตัวยังขาดเหตุผลอยู่มากมาย จึงมักเกิดวิปลาสเห็นผิดได้ง่ายๆถึงอย่างไรภาพและนิมิตจะเกิดหรือไม่เกิดก็ตาม นั่นไม่ใช่สิ่งที่ต้องการที่แท้จริงในที่นี้ เพราะภาพและนิมิตนอกจากจะเป็นอุปกิเลสเครื่องปกปิดปัญญาแล้ว ยังเป็นอุปสรรคแก่การที่จะเจริญวิปัสสนาอีกด้วย ความประสงค์ในการฝึกหัดอบรมจิตนี้ก็เพื่อละนิวรณ์ห้า แล้วพิจารณาขันธ์ให้ชัดแจ้งเห็นตามความเป็นจริง จนเบื่อหน่ายคลายความกำหนัดแล้วปล่อยวางได้ ไม่เข้าไปยึดถือในขันธ์ต่อไปอีก เมื่อจิตอบรมให้ตั้งมั่นแน่วแน่อยู่ในฌานสมาธิจนระงับนิวรณ์ห้าได้แล้วพึงเจริญวิปัสสนาต่อ วิปัสสนานี้อาจเกิดขึ้นพร้อมๆกันกับขณะที่กำลังเจริญสมถะอยู่ก็ได้ คือขณะที่จิตกำลังเจริญสมถะอยู่นั้น ปัญญาอาจเกิดแสงสว่างรู้แจ้งเห็นจริงขึ้นมาว่า สรรพสังขารทั้งหลายที่ปรากฏขึ้นมาแล้วนี้ทั้งหมด ย่อมแตกดับสลายไปทนอยู่ไม่ได้ ไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวตนของเราเป็นแต่สภาพธรรมะอันหนึ่งของมันต่างหาก มันเกิดขึ้นมาแล้วก็แตกสลายดับไปตามสภาพของมัน เมื่อความรู้เกิดขึ้นอย่างนั้นแล้ว ก็จะทำให้จิตเกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดในสรรพสังขารทั้งปวง จะมีแต่ความสลดสังเวชในที่นั้นๆ เป็นเครื่องอยู่ไม่ว่าจะได้เห็นได้ยินอะไรอะไรในที่ไหนๆ ก็จะมีอาการอย่างนั้นตลอดไปที่เรียกว่า วิปัสสนาเกิดขึ้นพร้อมๆกันกับการเจริญสมถะ แต่ถ้าไม่เกิดอย่างนั้นเมื่อเจริญสมถะให้จิตตั้งมั่นแน่วแน่ดีแล้วพึงยกเอากายวัตถุส่วนใดส่วนหนึ่งมีกระดูกหรือ ไส้ใหญ่ไส้น้อยเป็นต้นนั้น หรือจะยกเอาอารมณ์ที่จิตกำลังคิดข้องอยู่ในขณะนั้นก็ได้ขึ้นมาพิจารณาว่าสิ่งนั้นทั้งหมด ที่จิตเข้าไปยึดถือว่าเป็นของที่เที่ยงจริงจัง ยังประโยชน์ให้เกิดความสุขแก่ตนโดยแท้นั้น แต่ความจริงแล้วสรรพสังขารทั้งปวง ล้วนแล้วแต่ตกอยู่ในสภาพของพระไตรลักษณ์ทั้งนั้น ที่เราสมมุติบัญญัติว่า สิ่งนั้นเป็นนั้นสิ่งนี้เป็นนี้ตามมโนภาพของตนนั้น ไม่เป็นของจริงสักอย่าง แต่สรรพสังขารทั้งปวงนั้น ย่อมเกิดขึ้นจากเหตุปัจจัยของมันเองคืออวิชชาตัณหาอุปาทานและกรรม เมื่อเหตุปัจจัยของมันหมดแล้วมันก็ดับไปตามสภาพของมันเอง ไม่มีใครบังคับให้มันดับ แต่อัตภาพร่างกายตัวตนของเราที่เราอาศัยอยู่นี้ก็ดี ที่เป็นอยู่ได้ก็เพราะเหตุปัจจัยมีลมและอาหารเป็นต้น ถ้าของเหล่านี้หมดไปแล้ว ก็หาได้มีความหมายอะไรไม่ เมื่อพิจารณาอยู่อย่างนี้แล้วอาศัยอำนาจความสงบของจิตเต็มที่แล้วนั้น ต่อจากนั้นก็จะถึงจุดหมายปลายทางแห่งการฝึกหัดอบรมจิต คือจะเกิดแสงสว่างแห่งปัญญา อันประกอบด้วยเหตุผล มีจิตคิดค้นแล้วเกิดขึ้น โดยเฉพาะของตนเอง ไม่ได้ถือเอาตามสัญญา คือความทรงจำจากบุคคลอื่นมาเป็นความรู้ของตน แต่เป็นของเกิดขึ้นด้วยเหตุผลเฉพาะภายในของตนเอง แล้วจิตก็จะไม่หลงเข้าไปยึดมั่นกำหนัด ยินดียินร้ายในสรรพสังขารธรรมทั้งหลายทั้งปวงต่อไปอีก อันหนึ่ง ถ้าหากจะพูดว่าถ้าจิตไม่รู้แจ้งเห็นจริงในกรรมฐานที่ตนพิจารณาอยู่นั้นแล้ว จิตก็ยังรวมไม่ได้จริง แต่ก็ยังไม่เรียกว่าวิปัสสนาก่อนนั้น เพราะปัญญายังอ่อนด้วยเหตุผลและขาดความรอบคอบอยู่นั่นเอง โปรดติดตามในตอนต่อไป บทบรรยายหลวงปู่เทศเทศรังสี ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ